ครับกลับมาอีกครั้ง วันนี้ iSO COKE ขอเสนอ ข้าวผัด อบชีส เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ต้องเตรียมอะไรกันบ้าง และที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ ผู้ช่วยของเราเหมือนเดิมครับ คนเดิม กำลัง
เปลี่ยนคนไหม
หั่นข้าวโพดอยู่ นี่วันนี้ข้าวผัดอบชีสเราจะมีนะครับข้าวโพด ใส่ด้วย มีกะหล่ำ กะหล่ำอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ นี่นะครับกะหล่ำปีเราจะหั่นซอยๆ ตอนนี้เราจะหั่นข้าวโพดกันก่อน อันนี้เป็นผู้ช่วยเบอร์สองครับ เทซี่ นี่ รอรับคำสั่งอยู่
ออกหลังจริง
เดี๋ยวผู้ช่วยเบอร์สองเรามีหน้าที่
เบอร์สองเรามีหน้าที่
กลับ
ในการกำจัดเปลือกกะหล่ำ ไปแล้วครับผู้ช่วยเรา เอากะหล่ำไปกินแล้ว ท่าทางจะอร่อยมาก ใช้เวลาเพียงแวบเดียววัตถุดิบของเราก็เกือบจะพร้อมแล้ว มีนะครับข้าวโพด มะเขือเทศหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึง แล้วก็หอมใหญ่ กะหล่ำส่วนข้าวโพดที่เหลือเราจะเก็บไว้เผื่อทำข้าวโพดคลุกเนยกินในตอนเย็น ครับเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่า จากเมื่อเช้า อาม้าไปเดิน โลตัสมาพบสิ่งนี้ครับ smoked ham ลดราคา ก็เลยได้เป็นวัตถุดิบมาใส่ ข้าวผัดเราอีกหนึ่งอย่าง อ่ะเรียบร้อย แล้วก็
อย่า
เปิดเจอ <laughs> กุ้ง กุ้งที่เหลือจากเมื่อวานเป็นกุ้งอบเนยนะครับ เราจะเอามาเพื่อให้ได้กลิ่นหอมของกุ้งและเนย
เลข
เอามาใช้ได้ เอากุ้งมาหั่นเป็นลูกเต๋า ขั้นตอนการหั่นกุ้งนะครับ ใช้กรรไกร
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอากุ้งใหม่
ดูสะดวกจริงๆ ใช้กรรไกรหั่นกุ้ง ใช้ได้ครับ เราไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แล้วในการทำอาหาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่หยิบจับได้เอามาใช้ได้หมดทำข้าวผัดครับ ขาดไม่ได้ ข้าวเย็น เย็นจริงๆครับ เย็นเจี๊ยบเลย แน่นเต็มกระปุกเลย ลักษณะถ้วยอาจจะเหมือนซื้อมาจาก Easy Go เซเว่น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราเอาถ้วย Easy Go มาใส่ แช่ไว้เมื่อสามวันที่แล้ว ตอนนี้ก็เย็นได้ที่ เดี๋ยว อ่ะ ส่งคืน ไปไหนมาไหนลำบากจริงๆ ต้องมีไม้เท้า ในครัวต่อ ตั้งกระทะครับ จริงๆก็น่าจะบอกว่าตะแคงตะคะมากกว่า ว่า มันนอนนอนอยู่ไม่ได้ตั้ง ไม่ใช้น้ำมันนะครับในการทำข้าวผัดอบชีส เราต้องใช้เนยเพราะว่าจะได้มีกลิ่นหอมตอนอบออกมา ให้เนย ลงไปมันพอ ละลายแล้วก็ได้ที่เราก็เตรียมเอา เอาแฮมเอาชีสเอาผักเอากุ้งใส่ลงไป
ใหญ่กว่านี้
นี้ขั้นตอนการเติมลงไปนะครับเราก็ดูว่าอะไรที่มันสุกยากก็ใส่มันลงไปก่อน หรือต้องการอะไรให้มันเละๆแล้วก็ใส่มันลงไปก่อน อันนี้เป็นหอมใหญ่ ได้กลิ่นไหมครับท่านผู้ชม หอมมากเชียวตอนนี้หอมใหญ่ผัดเนยข้าวโพด แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด กลิ่นออกมาแล้วรู้สึกว่า น่ารับประทานจริงๆ หลังจากผัดได้สักแป๊บเราก็เอากุ้งอบเนยที่เหลือจากเมื่อวานกับแฮมใส่ลงไป ครับมันจะมีรสชาติของมันกุ้ง อ่ะนี่เป็นตัวส่งเสริมความอร่อย โอ้โหกลิ่นออกมาแล้วกลิ่นของมันกุ้ง ออกมามากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ทำไมไม่มีใครคิดคอมพิวเตอร์ที่สามารถส่งกลิ่นได้ทันที รู้กันไปเลยครับแล้วก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็เป็น กะหล่ำ ถ้า เป็นพวกบรอกโคลีหั่นหรือว่าเป็นดอกกะหล่ำก็จะให้รสชาติ แก้เลี่ยนได้ดีอีกแบบหนึ่งวันนี้เราไม่มีเราก็ใช้
มีเหมือนกันเป็นบรอกโคลีสีทองเลยไม่อยากกิน
กะหล่ำ ผู้ช่วยเราบอกว่ามีบรอกโคลีสีทองอยู่ อ่าหลายคนอาจจะสงสัยบรอกโคลีสีทองเป็นยังไง ก็ลองซื้อบรอกโคลีมาแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นสักประมาณสองเดือนก็จะเป็นบรอกโคลีสีทอง เอาไปปลูกไว้ในตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผัดไปสักระยะหนึ่ง ปรุงรสชาติก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ก็ เอาแม็กกี้แม็กกี้เพิ่มความหอมถูกต้องแล้วหยิบแม็กกี้มาอย่างนั้นแหละ ไป ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอย เป็นซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ตาเด็กอ้วน
และ
พอแล้ว
เดี๋ยวผัดให้มันแห้งก่อน
ให้มัน แห้งสักนิดนึงก่อนจะใส่ข้าวลงไป ก็จะได้รสชาติแบบหนึ่ง
เริ่มแห้ง
ก็พอเริ่มแห้งนะครับเราก็เตรียมวัตถุดิบต่อไปเราคือมะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยโอ้โห ดูแล้วมีสีสันกว่า ซอสโหระพา ซอสขี้ช้าง
ผัดที่แล้ว
ของเราในคราวที่แล้วนี่เราก็ ข้าวนี่ข้าวนะไม่ใช่ไอติม อาจจะบอกว่า ต้องใช้ที่ตักเหมือนไอติมเลยข้าวแข็งๆครับจะทำข้าวผัดได้อร่อยกว่า นี่เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับ ถ้าใครอยากกินข้าวผัดอร่อยก็ต้องเอาข้าวไปแช่ตู้เย็นไว้สามวัน แล้วก็บี้ข้าวบี้ไปบี้มาบี้ให้ข้าวมันได้รสชาติเนยเข้าถึงเม็ดข้าวรสชาติซอสปรุงรสรสชาติต่างๆเข้าไปถึงเม็ดข้าวให้ทั่วถึงกัน แล้วเราก็ผัดจนเสร็จครับปิดไฟได้ข้าวอบซอสเอ้ยข้าวผัดของเราขั้นตอนต่อไปก็เตรียมใส่จานไปอบชีสกัน กระทะกับเตาของเราเป็นแบบแม่เหล็กนะครับอย่าอย่าเอาจานไปวางบนเตาแก๊สที่ใช้แก๊สธรรมดา มิฉะนั้นมันจะละลายได้
เยอะนะเนี่ย
รู้สึกว่าเยอะมาก ตอนนี้เราก็ได้ข้าวผัดของเรามาแล้วครับชีส
แล้วข้างล่างจะไป
อ่าเราไม่มีมอสซาเรลล่าชีสหรือว่าชีสแบบเป็นก้อนๆแล้วก็ชีสแผ่นเซเว่นเอาประยุกต์ใช้อย่างง่ายๆ
มีแต่มันแพง
เอาหั่นหั่นเป็นเส้นๆแล้วก็วางบนหน้าเลย แมบแมบแมบง่ายๆอย่างนี้แหละ จะพอไหมอ่ะหรือต้องใช้สักแผ่นไหม มันต้องเยิ้มๆหน่อยนะถึงจะอร่อย
ถ้ามันต้องเยิ้มก็ต้องวางทั้งแผ่นเลย สิใจเย็น ไม่พอก็เดี๋ยวเอาอีกแผ่นก็ได้
หลังจากที่เรา หั่นชีสแล้ววางเรียบร้อยก็เตรียมเข้า เตาอบ จริงๆก็ต้องใช้เตาอบนะครับแต่เรามีเตาไมโครเวฟก็ใช้มันอบไปก่อนออกจากเตาอบครับผู้ช่วยของเราได้ยกมาแล้ว อันนี้คือหน้าตา ข้าวผัดอบชีส เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับดูน่ากินไหมเอ่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องขอลองชิมกันดูก่อนแล้วจะมาบอกได้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แต่หุ้นส่วนอยากกินนี่
ผู้ช่วย ตัดมาที่ผู้ช่วยที่สองของเราครับ มองเห็นแล้วเขาเห็นสโมกแฮมลดราคา เราต้องแบ่งให้มันด้วย เพื่อเป็นการปิดปาก ขนาดสโมกแฮมยังไม่กิน ผู้ช่วยของเรา แล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ย หมายังไม่กล้ากิน ตัดจบแต่เพียงเท่านี้กันดีกว่าครับท่านผู้ชม พบกันครั้งหน้ากับ iSO COke
ข้าวผัดอบชีสของเรารสชาติดีไม่ดี ผู้ช่วยเราบอกว่า อร่อยมากจริงๆ กินหมดเลย หมดแล้วนะครับยืนยันความอร่อย